เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร้อยตำรวจเอกเรืองสิทธิ์นาวีรัตน์วิทยา ร้อยเวรสอบสวน สถานีตำรวจภูธรบ่อวินได้รับแจ้ง หน่วยกู้ภัยเพียวเยี่ยงไทยศรีราชาได้ให้การช่วยเหลือ รถจักรยานยนต์ชนรถตู้รับส่งพนักงาน ช่วงบริเวณถนนสายสุขาภิบาล แปด บึงปากร่วม ตรวจสอบในที่เกิดเหตุพบร่างผู้เสียชีวิต ทราบชื่อคือนายอุสมาน ดอเลาะอายุ ยี่สิบ ปี หนุ่มโรงงานเสียชีวิต ขณะสวมชุดพนักงานสีครีมกางเกงขายาวสีครีม ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ ยี่ห้อ เบลลี่ สีดำคาดแดง พลิกตะแคงข้าง ถัดไปพบรถยนต์ตู้โตโยต้า โดยมีนายพรชัยสุขเจริญอายุ สี่สิบ ปีเป็นคนขับ ให้การกับตำรวจ จากการตรวจสอบพบด้านข้างมีรอยเฉี่ยวชน นายพรชัยคนขับรถตู้เล่าว่า ขับรถรับส่งพนักงานมุ่งไปทางตลาดปากร่วม เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุรถจักรยานยนต์ของผู้ตายขับมาด้วยความเร็ว ขับอยู่เลนซ้าย คาดว่าจะรีบไปทำงาน ก่อนจะเสียหลักชนราวเหล็กกั้นทางก่อนแฉลบไปชนด้านข้างรถตู้ จึงเป็นเหตุให้เสียชีวิตดังกล่าว ขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้ให้กู้ภัยนำร่าง ส่งยังโรงพยาบาลแหลมฉบัง เพื่อรอญาติมารับศพไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนา